Otoh sama sambut sasana mota sahab nabat Otoh sama sambut sasana mota sahab wadoh Sama sambut sasana mota sahab wadoh Otoh sama sambut sasana O maha pelita wana metang sametapa Tantawi kita kita pelita menantu Satu sakit kame Jalupe silisi latate tipe leke caka Ya kakanta penakati santasantike tru ธรรมสวรรคโลยมันตันตาธรรมสวรรคโลยมันตันตาธรรมสกนโลอายมันตันตาโอมสีโลกเป็นพุทธเทวัญจานราเตพวมเทวตาจีแลณสุลาปเทตตาเิจุรุกันเจวะสปะกัมมะปสิทธิเมตสุปนติสุปนตตาสุปนาเสนาลุยะตอนยะขจาวมีโอกาเสยะโอกาเสติสุปนติสุปนตองพุตโตนโมพุตตายะเวสสาพุสสาเปิดนาคีนาคาปญนาคลาเปิดมหาโปกัสซับเปิดซับสิงเงินทองแกแหวนเงินทองจีเจรุนิจิตตังเกสิกรุปังนิมิตตังกุมารโลวา a ก a n จาย a k ก n j a y เอ ok ma ma, ้ยเอ้ยมามะมา m a s ิ o w a j a t a m a w a a n g a w a j ้ t oh m h a p a s i ยะยังลือเืองลือเงมหมาเงรวยหารวยเงงรวยรวยสันติเพยะมามะมา m a n นะเมตตามุขนาพุทธานิตายดุยั ก็เรียกปูจะเียกด้วยมหาเวทมนตราโอ้ปุกหมาปุกกูะปุกเงินปุกทองปุกแก้วปุกของปุกแม่นางตายแม่ผีตายผีตายโงใตายตายหาผีตายซะโอ้หมารวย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 เทวดานางฟ้าอยู่แห่งวนตำบลใดไ้วหอกทองเมืองป่ายิงมาผ่านมามะมามังมานบัดนี้รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางตรนีพระแม่คงคาธาตุดินน้ำลง I oh